ครับสวัสดีครับพี่น้องเช้าวันที่13นะครับกรกฎาคม2564เฮา พบปะคือเก่าครับกับคลิปนี้นะครับกับบรรยากาศในตอนเช้า <coughs> ผมกับผมผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่แป๊กวัดสะเถาะนะครับ มื้อนี้เฮาสิอัปเดต นะครับคลิปให้ครับพี่น้องได้เบิ่ง ในการออก เยี่ยม พี่น้องผู้ที่กักตัวนะครับแล้วก็ไปเบิ่งสถานที่ ในการกักตัวของพี่น้อง นะครับว่าการเป็นอยู่เป็นจังได นะครับเพราะว่าสถานการณ์แบบนี้ก็ รู้สึกว่ามันก็สิอันตรายแน่พอสมควรนะครับสงคราม ข้าศึกเข้ามาใกล้ทุกขณะ นะครับเราก็ พยายาม ที่จะป้องกันตามสุดความสามารถนะครับป้องกันไว้ นะครับ ฉะนั้นเราก็ สิอัปเดตทุกๆเช้านะครับคลิปให้ครับพี่น้องเราได้รับชมนะครับช่วยกัน นะครับบ้านเมืองเราจังสิปลอดรอดปลอดภัย ครับสบรรยากาศครึมๆจักหน่อย นะครับ เอาจังไดก็จัง สิพาพี่น้องเราตามไปเบิ่งนะครับว่าสถานที่ ในการกักตัวผู้ป่วยนะครับเตรียมไว้นะครับเตรียมการไว้ ถึงแม้ที่บ่ทันได้หลายหรอกนะครับในหมู่บ้านแต่เราก็ต้องเตรียมการไว้นะครับ เป็นการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นะครับศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ นำกันนะครับพี่น้อง ไปครับพี่น้องตาม บรรยากาศโคกหนองนาโมเดล ที่บ้านหมู่3นะครับ ถือโอกาสมา แวะเบิ่ง บรรยากาศมาฝากพี่น้อง โอ้เพิ่น แปลงหญ้าเพิ่นเฮ็ดดีวะเนาะ เพิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงมีแปลงหญ้าอย่างดีเลยนี่ นั่นน่ะปลูกหญ้าไว้ให้งัว โอ้ อยากอยู่จังซี่ล่ะมันมีโอกาสอยู่นี่ อันนี้หญ้าพันธุ์หยังฮึ รู้ช่วย อันนี้หญ้าพันธุ์หยังนี่ พันธุ์หยังจะว่านี่
อิสราเอลล่ะ
หญ้าเนี่ย
รูเปียเออ
อ๋อ
รูเปียมันบ่ทันได้ไง บ่ทันได้ขึ้นลำ ตอนนี้มันแตกมันมีคนตัดมันแตกขึ้น
พวกของน้ำโมเดลสถานที่บริเวณโอ้ปลูกมันพร้าวดีเนาะ เพื่อเศรษฐกิจของบ้านเพิ่น เอาท่าเด้อ
โดนไปยังมากับเก็บไปเบิ่ง
ช่วงสายๆครับประมาณจักโมง2 โมง มาเยี่ยมเมืองโคกหนองนาโมเดลฟังอีกีด คือว่าโคกหนองนาโมเดลเนี่ยเป็น จุดที่ แลนด์มาร์คของ หมู่บ้านนะครับหมู่บ้านของเพิ่นที่ เป็นแหล่ง เมืองงานแล้วก็เชิงเกษตรพร้อม นะครับเมืองงานและเชิงเกษตร มาอัปเดตให้พี่น้องเขาได้รับชมเมืองนะครับคือบ้านเพิ่นนะครับเพื่อพี่น้องเขาสนใจ
น้ำไหลนะเพื่อนตาฟาง
โอ้สถานที่โอ้เหมาะ ตรงนี้เป็นห้วยน้ำห้วยด้วยตัวนี้ เอาหลังจากที่เบิ้งครับเบิ้งน้อยๆหลังสภาพของบ่ได้ลงไปเบิ้งในสวนครับ มาธุระก็เลยแวะมาถ่ายให้พี่น้องเบิ้งซื่อแล้วเราไปติดตาม เบิ้งกับอีกสถานที่หนึ่งครับ ผู้ใหญ่เมืองอีกอยู่พูนวังน้ำเขียวพุ่น
ส่วนเบิ่งเมืองคนน่ะ
นะครับสถานที่เฮ็ดน้ำพุ่นโอ้ ฟาร์มงัวเขาเจ้าครับฟาร์มงัวเขาเจ้าเขาเฮ็ดอีหลีนะครับเขาเฮ็ดอีหลี เอาให้พี่น้องเบิ่ง แล้วก็ไปเบิ่งโรงน้ำประชารัฐนะครับของ วังวัดน้ำเขียวนะครับที่พยาบาลบรรเหตุประสบผลสำเร็จได้รับรางวัลระดับประเทศ นะครับเป็นยังไงครับตามผมมาครับเดี๋ยวพี่น้องพาไปเบิ่งนะครับ ไป มาเบิ่งโรงน้ำ เอาพาพี่น้องมาเบิ่งโรงน้ำบ้านวังน้ำเขียวครับ เพิ่นได้อันดับหนึ่งประเทศเลย กระบวนการการผลิตตอนนี้มันห่างอยู่เนาะพี่ช่วย ห่าง โอ้ยเราตัวที่ได้ เอาไปมาสอบเป็นเองได้เด่น คือกันครับผู้ช่วยล่ะผู้ช่วยคนแล้วก็สอบเป็นเลยป้าป่า เอาไปมา เบิ่งกระบวนการ การผลิตสะอาดเลยพี่น้องสะอาด สะอาดดี นั่ง กระบวนการการล้าง กระบวนการการผสม ก่อนสิเอาน้ำให้เขากิน เพราะว่าน้ำกรอกไปขายอะไรเนี่ย มันต้องมีกระบวนการการผลิต มีกระบวนการการผลิตทำความสะอาด อันนี้สอง เบิ่งข้างใน เห็นปะ มันไหลออก เบิ่งบรรยากาศรอบนอก บรรยากาศรอบนอก รอบนอก อ่ะ เดี๋ยวผมพามาเบิ่งบรรยากาศรอบนอก เนี่ย ถังที่เก็บออกจากบ้านเอาแล้วก็มาที่ละครับ สงสัยเป็นน้ำใต้พื้นนี่ อ๋อ ที่แม่นอยู่ครับนี่ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ พาพี่พาน้องเฮาเลาะเบิ่งบรรยากาศนะครับ โครงการต่างๆ ของหมู่บ้านเฮา ของตำบลเฮาก่อนนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ได้ติดตามรับชมนะครับ คลิปของผู้ใหญ่แป๊กว่าซั่นเถาะนะครับ พี่น้องก็กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันนะครับ เพื่อที่สินำคลิปดีๆ แล้วก็พาเลาะเบิ่งในพื้นที่ตำบลของเฮานะครับ ว่ามีหยังดีแน่นะครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ สวัสดีครับ